คลิปนี้เพจประจำวันที่ 9 ครับ 9 พฤศจิกายน มีเพจอะไรมาเอาบ้าง November Box เงินพาราเดียม ของสุ่มพิเศษครับ เขาเชิญเรานักสู้ช่วยกันออกร่วมรวม และตามหาตัวหนังสือ November ที่กระจัดกระจาย ตามสถานที่ต่างๆของเนเวอเรส สะสมตัวหนังสือให้ครบลุ้นรับของแรมากมายวันที่ 9 ถึง 22 โอ้ 2 อาทิตย์เลยครับกิจกรรมนี้เต็มที่เลย เต็มที่เลยนี่ดูหน่อย ว่า drop ที่ไหนบ้าง ซูมออกนี่ซูมออก โนเวม ถ้าโนเวมตัว โนเวมก็ Tower of the Dead 1-2 แล้วก็ ดัน 125 อะไร120 D1F ก็ R R B BR ดันแมลงชั้น 2 ลาวา ดันเรือธรรมดาครับเรือ แล้วก็ดัน135ส้ม ตัวเป็นกุญแจครับกุญแจ ลงดัน hard หมดเลยครับ Catacomb Force hard แพดิก Cave hard แล้วก็ดันงู hard แล้วก็ลาวา hard รถไฟ hard แล้วก็ key อีกดอกหนึ่งก็ ลง J2 J3 J4 ซึ่งของก็ แลกตาม NPC ครับNPC ยุน ยุนหรือยุยอะไรก็ว่าไป ยุน โดยการใช้ ของแรกครับ เก็บตัวหนังสือครบ November แล้วก็กุญแจ1ดอก หรือเปล่า ไม่ใช่สิ ถ้า bonus box ต้องใช้กุญแจเปิดอีก5ดอก หรือเปล่า โอ้ใช้กุญแจ5ดอกในการแลกด้วยแล้วก็ใช้ตัวหนังสือ เดี๋ยวดูของก่อนว่ามีอะไรบ้างของในกล่อง November Box เอ้า November Box คือ เป็น costume ล้วนครับ Flaming Blue Flaming Red costume เป็น costume มอไซค์ล้วนๆเลยข้างบน ก็มี armor ขั้นแดงครับ ไบออฟ แม็กคิเลตสวอตเมจิกแอม แล้วของ medium อีก ขั้น high ขั้นแดงแล้วก็ weapon ขั้นแดงขั้น high แล้วก็ขั้น medium ก็มี Perfect Core Medium ครับ Perfect Core Medium Perfect Core High ที่ออกยากมาก แล้วก็มี Perfect Core 789 Extreme Core 4 5 6 7 ของยาวนี้ไม่ต้องพูดถึง แล้วก็ ถึงที bonus box แล้วมีอะไรบ้าง bonus box นี่จะเป็นฟอร์ดวิง เป็น costume ฟอร์ดวิง ที่เป็น gift box สามารถแลกเปลี่ยนได้ครับ Unique costume Navy Officer แล้วก็มีอะไรนะ มีจอเกาะสามรูด้วยใช่ไหม กล่องนี้ เฮ้ย เดี๋ยวตัวอักษรน่าจะแพงน่าจะแพงนะคิดว่า ตัวอักษรน่าจะแพงขึ้น แล้วก็มี DY ขั้นไฮครับ ชุดแขน เท้าหัว แล้วก็ Extreme หนึ่งมือสองมือบวก2 สามมือบวก2อัตไบบวก2แล้วก็ ใบมอไซค์ขั้นไฮครับ ต่างๆนานาแล้วก็ Perfect Core High แล้วก็ Perfect Core ขาวแดง10 11 12ยาไม่ต้องพูดถึง อัปเกรดโทเค็น นี่กิจกรรมอะไรเนี่ยกิจกรรมตีบวกใช่ไหม ในกิจกรรมตีบวกดูหน่อย กิจกรรมสำหรับสายตีบวกอัปเกรด token weapon อันนี้เป็น weapon ใช่ไหม ฮะ ในนี้เขียนว่า weapon เลย แล้วในนี้เขาบอกว่าอะไรเป็นมือ เดี๋ยวเขาบอกว่า ใช้ในการซื้อใช้ M ในการซื้อโทเค็น 5.5M ครับ ผู้ที่จะต้องทำการอัปเกรด ให้ได้ถึงระดับที่ต้องการและนำโทเค็นไปอัปเกรดแล้วไปแลกกับ NPC ยุน เราดูของในกล่องนี้ เราดูของในกล่องนี้ครับ เพจโค้ด ข้างบนเป็นชุดใช่ไหม ชุดอะไรอันนี้หัว โอ้มีแค่ชุดกับหัวแค่นั้น กาชาพาราเดียมมือครับ พาราเดียมมือ อันนี้กาชาพาราเดียมเท้า แล้วก็มีอะไรนะ โอ้ costume bear doll set rabbit doll lion doll tiger doll panda ไดโนเสาร์ shark เพชรแล้วมีอะไรนะ โอ้ พิษอะไรคิด เทรสมาแผ่นอะไรเนี่ย ลืมชื่อแล้วไม่รู้เป็นตัวเลยสัตว์เลี้ยงครับ มาเราดูของในเรื่องกันบ้างว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็เหมือนเดิมครับอันนี้ login box ก็เหมือนเดิม ครับเนี่ยมาแล้วเนี่ย ใช้ M ในการแลกของ 5M Master ผมถ้าชุดที่ผมได้แล้วเนี่ย ดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยที่ผมบวก ที่เฉยเลยโอ้โหมาแลกชุดนี้ แล้วก็หัวใช่ไหม แล้วหัว FG น่าจะได้เปลี่ยนแล้วมั้ง แต่ เดี๋ยวน่าจะได้เปลี่ยนแล้วมั้ง หรือว่า เดี๋ยวมีตังค์นู่นแหละได้เปลี่ยนถึงจะได้เปลี่ยนหมวก เปลี่ยนหัวเปลี่ยนหมวก แล้วเราก็ต้องลองบวกคลิปหน้าเราลองบวกดีกว่า ว่าจะถึงฝั่งฝันไหม แต่ถ้ามาถึงฝั่งฝันก็ดีนะ แต่ถ้าไม่ถึงก็ นั่นแหละเป็นคลิปเฟลคลิปล้มเหลวไปเลย เฮ้ย เดี๋ยวเราดู ของในช็อปบ้างดีกว่า ว่ามีอะไรมาใหม่บ้าง ก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรมาใหม่เลย ก็มีแค่ดันพวกนี้แหละเนี่ย3ดัน Daily Login นี่ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรใหม่เหมือนเดิม เหมือนเดิม แฟนซีก็ อาวุธก็เหมือนเดิม แต่ว่า armor ก็ออกมาแล้วพวก เนี่ยแฟนซี ลดราคา พวกสรรพสัตว์ต่างๆนานาครับหมีแพนด้า และบิด อะไรนะ shark ไดโนเสาร์ tiger bear lion แล้วก็สัตว์เลี้ยง นี่สัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งนี่ใช่ Charisma Pan เป็นเหมือนกับแพนด้าหน้าคน แพนด้าหน้าคนแต่ว่าเวล10ก็ยังไม่รู้นะเป็นตัวยังไง งั้นผมก็ขอตัวดีกว่า เขาว่าอะไรนะ ไม่มีอะไรไว้ งั้นผมก็ขอตัวไปด้วยครับผม จบกิจกรรมในการรีวิว ตี Token แลก ของ master ไว้แต่เพียงเท่านี้ อ้าวโหลืมโอ้ยขัดตอนนี้เนี่ย กาชาเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยกาชาเนี่ย ถ้าใครจิ้มเหลือก็สามารถสุ่มเท้าได้เลย มันก็ขายได้นะถ้าสุ่มได้คราฟแมน พอขายได้แหละแต่ถ้าสุ่มมือ มันคราฟแมนมันขายออกยากนะมันก็ขายได้แต่ขายออกยาก กว่าจะออก master โอ้โห ยากโคตรเลย ถ้าจะสุ่ม ส่วนเท้านี้ อาจจะมีคนอยากได้เรื่อยๆแหละเท้า งั้นผมก็ไปดีกว่า ไปจริงๆแล้ว <laughs> ในคลิปหน้าจะมา ทำการบวก Token ดีกว่า ด้วยหินหนึ่งกอง เอาไปในหินหนึ่งกอง เนี่ยหินหนึ่งกอง ติดก็ดีนะ ไม่ติดก็ เป็นคลิปเฟลไป <laughs> โอ้ยเขาช่างตีบวกเลยเขาใช้ 3-4 กอง หรือไม่ก็10 กองเลยใช้บวก ไปละ